ที่ถูกกว่านะครับกับการซื้อรถนะครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเหน่งก็มีโอกาสนะคะมาจัดกิจกรรม Knock Knock ครั้งที่สี่นะคะที่
สอง
ลำปาง แต่วันนี้เราจัดกันที่อำเภอแม่ทะนะคะ ก็กิจกรรม Knock Knock เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้สำหรับ ผู้ที่สนใจแล้วก็สมาชิกนะคะที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับแฟร์ดีนะคะ วันนี้สมาชิกที่แฟร์ดีเนี่ยต้องบอกว่าเราสมัครสมาชิกฟรีนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่าเลือกได้ สองช่องทางก็คือสมัครสมาชิกเพื่อซื้อใช้นะคะ กับนะคะสมัครสมาชิกเพื่อสร้างรายได้ แล้วก็อาจจะทำเป็นธุรกิจด้วยก็ได้นะคะ วันนี้รายได้ที่ทางแฟร์ดีมีทั้งหมดด้วยกันสามช่องทางนะคะ รายได้ทางแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของค่าการตลาด หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นก็ได้นะคะ ส่วนรายได้ทางที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของค่าแนะนำนะคะ คือแนะนำสมาชิกใหม่ก็ได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนรายได้ช่องทางที่สามเนี่ยจะเป็นค่าบริหารทีมนะคะ สี่ถึงเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วันนี้เอ่อต้องบอกว่าการเป็นสมาชิกที่แฟร์ดีดียังไง ก็คือถ้าสมัครไว้ซื้อใช้เองก็ได้ แต่ถ้าวันนี้อยากจะมองในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะ ก็ถ้าหลายๆท่านชอบในเรื่องของงานขายนะคะ ก็มาขายแล้วก็สร้างฐานลูกค้านะคะ ก็จะมีรายได้ที่เรียกว่าค่าการตลาดนะคะ หรือค่าคอมมิชชั่นนะคะ เป็นรายได้ช่องทางที่หนึ่ง นะคะ และสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบขายเหมือนเหน่งเนี่ยเหน่งขายไม่เก่งนะคะ ไม่ชอบขาย เราก็มาในส่วนของงานขยายนะคะ แล้วก็การสร้างธุรกิจก็คือการงานขยายหรือการสร้างธุรกิจนั่นก็คือเราแค่แนะนำสมาชิกใหม่เข้ามานะคะ แล้วเราก็รับในส่วนของค่าแนะนำ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวันนี้มองเรื่องธุรกิจขนาด เอ่อ สามารถสร้างสมาชิกขนาดใหญ่เนี่ย เราก็มองในเรื่องของการขยายทีมนะคะ เพราะการขยายทีมเนี่ยจะช่วยให้เรามีรายได้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูง แล้วก็ไร้ขีดจำกัดด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนน่ะที่แฟร์ดีเป็นไปได้นะคะ สำหรับท่านที่ขายไม่เก่ง ท่านที่ไม่ชอบขาย เราก็มาในส่วนของการขยายเลยขยายธุรกิจ เพียงแค่แนะนำสมาชิกเข้ามาใช้บริการที่แฟร์ดีซื้อในส่วนของประกันภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยรถ ประกันอัคคีภัย ประกันการเดินทาง ประกันขนส่ง ที่แฟร์ดีมีทั้งหมดเลยนะคะ ในส่วนของประกันภัยก็ถ้ามีโอกาสนะคะ อยากให้ทุกท่านลองเปิดใจนะคะ เข้ามารับฟังข้อมูล เพราะว่าที่เนี่ยดีมากๆ เราสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้ แล้วก็ทำงานโดยการใช้มือถือเครื่องเดียวเท่านั้น และวันนี้กิจกรรมที่มาจัดน็อกน็อกเนี่ย ก็เป็นกิจกรรมที่ให้ความรู้กับสมาชิก ให้ข้อมูลกับผู้ที่สนใจนะคะ ที่กำลังมองหารายได้เพิ่ม มองหาช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้นะคะ ที่แบบไร้ขีดจำกัดก็ถ้ายังไงมีโอกาสก็ทักทายเข้ามาคุยกันได้นะคะ ที่โบรกเกอร์ประกันภัยออนไลน์แฟร์ดีค่ะ